เดี๋ยวคนส่งแก๊สเขาก็ไม่กล้ามาส่งแก๊สบ้านเราอ่ะลูกอืม โอ้โห คุณอ่ะ จะเข้ามาสโนสโนจะมาฉี่แตกตรงนี้ไม่ได้นะคะ เรียบร้อย ทำไมอ่ะ ฮะ ดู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 ว่ามันเปิดประตูได้ พ่ออยากปิด
อ้าวมันก็ออกแล้วอ่ะมันก็ปิดอีกว่ะ
อืม ตายแล้วเดี๋ยวเอาทิชชู่เช็ดฉี่กันสโนไม่ได้เรื่องเลยค่ะ นั่งนี่เมีย เออนั่งไป นั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะไม่ต้องซนนะคะ ดู ฉี่แล้วก็เหยียบโอ้ย
จะเข้าจะเข้าเปิดเดี๋ยวนี้นะ เปิดประตูแม่
ให้เขาทำงานก่อนลูกเอ้ย นะประตูหน้าต่าง ประตูกระจกอะ เช็ดทุกวัน สไลด์ทุกวัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้า เก็บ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 ไม่ได้ เก็บ เอาออกไปนู่นเลย
แม่เปิดประตู แม่เปิดประตูให้มาเลย
<laughs> รอเหรอลูกรอ คนงานมาเปลี่ยนถังแก๊สลูก มาเปลี่ยนถังแก๊สสโนสโน หลบค่ะเดี๋ยวเขาให้จับไปเลยนะเดี๋ยวจับไปด้วยเลยนะ เดี๋ยวให้ไปด้วยเลยนะ
เออไปน้ำแน่อยากไปน้ำแน่ อยากไปน้ำแน่ อยากไปน้ำแน่
สโน ยัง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 
เอาตังค์กัน
รีบรีบหนีก่อน เดี๋ยวแม่เอาตังค์ให้เขา
แต่เนาะไปกับเขาไหม ไป
ไม่ไปไปก็ได้ ไปก็ไปแล้ว
ดมใหญ่เลยอ้วน ดมใหญ่เลยลูก เขาไปแล้วเขาไปแล้วลูกไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็ไม่กล้ามาส่งแก๊สบ้านเราอีกแหละ ไปทำเขาซะ โอ้โห กระโดดใส่จน ไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่าวุ่นวาย คนละตัวสโนมาสโนมาค่ะสโน มาเข้าบ้านลูกมา ไปค่ะ เข้าไปข้างในไป ไป เข้าไปข้างในไป ไปเร็วเข้าไปเออไป ไปไปนอนเหมือนเดิมไป ไปนอนอยู่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นี่ลูกไปมาดมดมรอยเท้าเขานั่นน่ะ กลิ่นเท้าเขา
งาผู้ใดมันมาวะนะแม่เฮ้ย เรียนข้าวเดียวนึงจับไว้เห็นยังวะ
อืมไปสำรวจไป อืม สำรวจ